แวบเอาละพี่น้องบัดนี้ได้เวลากินข้าวแล้วบาดนี้ ปิ้งปลาส้มห่อตองนะครับ สูตรวิไชย พาเพลินนะครับปลาส้มนี่ก็ได้มาจาก สร้างไก่แม่สายไหมนะครับจากสาวอุบลนะครับ เพิ่นได้ลงมาจากบ้านนะมา สู่พี่น้องให้กินกันนะครับ เออปิ้งปลาส้มห่อตองนะครับ นี่สูตรแซ่บสูตรนัวสูตรวิไชย พาเพลินนะครับ ถึงเวลาผ้าเขาผ้าแรงอีกแล้วพี่น้องนะครับถึงเวลากับผ้าเขาผ้าแรงพี่แล้ว แต่เป็นตำข่อยเสียงรถเสียงเรือแล่นเข้าบ้านเข้าซองหิวข้าวหิวน้ำนะครับ แต่วิไชย พาเพลินมื้อนี้นะครับได้สูตร ปลาส้ม พอสิมาห่อใบตองค้างไฟแซ่บๆสู่พี่น้องได้ชิมกันพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องนี่ ปลาส้มห่อใบตองวิไชย พาเพลินนะครับแต่แซ่บป่ะพี่น้อง สามตัวบักใหญ่ๆนะครับที่ สร้างไก่ได้มาจากบ้านหรือว่าแม่สายไหมสั่งมาจากบ้านนะครับ ซอยเพิ่นนะครับ นี่นะที่ว่าถุงละร้อยนะครับ มาเฮ็ดสู่พี่น้องกินแซ่บๆนะครับอันนี้เป็นปลาที่ซื้อมาแต่ผมมาแปลงแปลงเป็นอาหาร ผ้าแรงนะครับให้พี่น้องกินกัน ปิ้งปลาส้มห่อตองนะครับ อ่ะเอาเขาขั้นตอนวิธีทำกันเลยครับพี่น้องเป็นจังได นี่ปลาส้มตัวใหญ่ๆตัวเลยพี่น้อง เห็นบ่ตัวใหญ่บ่พี่น้องเห็นชัดบ่นะครับ ปลาส้มนะครับ เดี๋ยวผมจะมาออกมานะครับ ออกมาจากมาห่อใส่ใบตองบาดนี้อ้าว เตรียมตัวนะครับเนาะ เตรียมทำการ ห่อให้พี่น้องเบิ่งกันก่อนชิมกันก่อน ได้ใบตองมาใหม่ๆนะครับออกจากถุงก่อนเดี๋ยวนะ เราแป๊บนึงจัดสถานที่จักหน่อยก่อน อืม อ่ะสามตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ปิ้งใส่ห่อใบตองเฮานะครับ ใส่ห่อใบตองเฮา ใส่ใบกล้วยเฮาห่อจักสองสาม สองสามรอบนะครับเพื่อว่า ให้มันใหม่ทั้งนอกแต่ทั้งในมันสิเหลืองหอมนะครับหอมใบตองนี่กินกับหยังกะแซ่บครับเห็นบ่ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องมื้อนี้ อืม ห่อใบตองค้างไฟหอมๆข้าวเหนียวเนาะ ปั่นกับข้าวใหญ่ๆใส่เป๊ะเป๊ะมันสิแซ่บสินัวโอ้เสียงรถก็ได้แล่นผ่านอยู่ไวๆอยู่พี่น้องเอ้ย อืม อ่ะอดเอา นี่สิแหละบ้านไกลทางพี่น้องเอ้ย นี่ห่อไปเลยครับพี่น้องจักสามรอบพอดีเลยสามรอบ อืม เน็บด้วย ไม้จิ้มฟันจักหน่อยหนึ่งเพราะกันเป็นอยู่จักหน่อยหนึ่งนะครับ เน็บจิ้มฟันไว้ สิค้างไฟแซ่บๆสู่พี่น้องกินครับ ปลาส้มช่างไก่ปลาส้มแม่สายไหมห่อตองนะครับ มาแปลงแบบวิไชย พาเพลินนะครับห่อใบตองหอมๆ กับข้าวเหนียวบายนะพี่น้องเนาะ มันสิแซ่บอ่ะ ใส่จักไม้หนึ่งก่อนกันมันหลุด แต่ว่าน้ำมันหยุดย่อยลงมาเนี่ยหอมๆพี่น้องน้ำปลาส้มนะครับ แต่ช่างไก่สิมี เมนูอีกตัวหนึ่งอยู่ที่มาเฮ็ดสู่พี่น้องกิน เพิ่นว่าปลาส้มปลายี่สกว่าซั่นบ่ได้ยินเพิ่นว่าอยู่ มา ย่างใบตองแบบนี้ล่ะ แซ่บมื้อนั้นมามาทดลองเบิ่งแล้วว่าแซ่บอีหลีเดี๋ยวบ่ให้เพิ่นกลับเมื่อบ้านเพิ่นว่าสิเอาลงมาอยู่นะครับเดี๋ยวจังจังเบิ่งกันอีกรอบนึงครับพี่น้อง อ้าวตัวที่สอง นะครับ ตัวที่สองนี่ ลงใส่ใบตองอีกแล้ว เฮ็ดเอาตามขั้นตอนเลยพี่น้องบ่ได้เฮ็ดยากหรอกครับ ผสมพอใบตองหาใบตองมาครับผสมใส่กันกับ มันพันลุมอุ้มลุมอุ้มลุมอุ้มกันไปก็ขึ้นเตาเลยพี่น้องบ่ได้ยากครับเมนูง่ายๆ <laughs> แต่ว่าเป็นแต่ว่าคำว่าเมนูง่ายๆนี่ ไม่แซ่บเด้อครับ แซ่บเด้พี่น้องเห็นกับผมว่าโอ้พ่อใหญ่นี่ทานแต่แนวกินแต่แซ่บไม่เบิ่งเบิ่งสิว่านี่แซ่บอีหลีพี่น้องการันตีได้เลยว่าแซ่บนัวนี่แหละครับว่าครัวริมป่า สุพิชัยพาเพลินเสียแต่พี่น้องกินแซ่บๆว่ากันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเหน็บมันไม่จิ้มฟันใส่กันมันหลุดออก แต่ว่ากันน้ำบ่ได้ดอกน้ำมันหลุดออกจากดอกน้ำมันไหลออกจากแล้วเพราะว่า บ่ได้เอาน้ำไว้เพราะว่าปลามันส้มอยู่แล้วไงพี่น้อง เพราะว่าปลามันส้มอยู่แล้วเราก็เอาแต่เอาแต่เนื้อปลามากินกับข้าวเอานะครับเนาะ อ้าวในอันที่สอง อ่าตัวที่สามที่จริงมันสามตัวนะครับสามตัวต่อ ต่อร้อยหนึ่งนั่นแหละนะครับ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นชั่งกิโลชั่งเอ่อเดี๋ยวมาเพิ่นโลดอก เพิ่นสั่งมาพอประมาณนะครับพอประมาณราคานั่นแหละ เพราะว่าถุงละร้อยแล้วว่าพี่น้องแต่ว่าถุงหนึ่งน่ะได้สามตัวสามตัวใหญ่ๆพุ่นเด้ สามตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยตัวที่สามนะครับ โอเคนะครับแล้วพอดี ตัวนี้ก็ขึ้นย่างเตาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ให้แซ่บนำกันเอาไง อ่ะตัวที่สามนะครับ ปลาส้มห่อตองสูตรวิไชย พาเพลินนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับก่อนจะไปทำงอกทำงานก็อย่าลืมนะครับกินข้าวก่อนนะครับทุกวันนี้นะครับ ไปไหนมาไหนก็โอ้ระวังภัยช่วงนี้ก็โควิดกันนะครับ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับเนาะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับอ่ะเรียบเรียบร้อยครับผม อ่าได้สาม ได้สามใบตอง อืมได้สามใบตองใหญ่ๆอ่าโอเค อ่ะ เริ่มเตรียมตัว เอาขึ้นตั้งเตาเลยได้บาทนี่ ปลาส้มห่อห่อตองอืมจะได้พี่น้องเลย เดี๋ยวไปจะข้าวก่อน ปลาส้มห่อตองไม่จิ้มฟันมาห่องามๆพี่น้อง อ่ะจวดๆครับพี่น้องจวดๆวิไชย พาเพลินบาทนี่ นะกินข้าวกันเด้อเดี๋ยวผมขึ้นเตาจักแป๊บหนึ่งก่อน อ่าครับผมบัดนี้ได้เวลาขึ้นเขียงแล้วพี่น้องอืม ขึ้นเตาไฟอ่อนๆนะพี่น้องเนาะ ขึ้นเตาไฟอ่อนๆ โอ้สีสันงามเหลือเกินพี่น้อง เป็นจังซี่แล้วมันอยากกินข้าวกับวิไชยพาเพลินนะเนาะพี่น้องบาดนี้ โอ้แล้วมันจะกินไปแต่แสบจะเนาะพี่ว่า เบิ่งให้พี่น้อง พริกสักก่อนพลิกพลิก โอ้ยเป็นแต่แสบคักพี่น้องนะ ปิ้งปลาส้ม ห่อตอง กับผสม ฟานไก่แม่สายไหมนั่นแหละครับพี่น้องเอามาเฮ็ดห่อตองกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน มาโอเคครับ จวดกับไม่ใช่พาเพลินต่อไปนะครับ มองได้สีแสบสีนัวเฮ็ดอร่อยพี่น้องเอ้ย ปลาเขาพาแรงกองทัพต้องอยู่ด้วยท้อง แนวแสบแนวนัว คนเฮาน่ะบ่กินข้าวกินหยังน่ะมาขอว่าแต่แสบตำเจียวตำจูขึ้นจำปลาแดกกะแสบตัวพี่น้อง อืม ปัจจุบันมีแนวกินจำเจียวซื้อกะแสบอันคนนั้น คนไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเขาจะเขาเขาจะว่าหั่นล่ะ อืม จำเจียวลวกผักกะแซ่บ นะครับว่าคนมีความสุขแล้ว คนเฮาสิบ่มีความสุขแต่บ่ฮ้อนน้ำอันนั้นฮ้อนน้ำอันนี้น่ะกินข้าวก็บ่แซ่บนอนบ่หลับตัว นี่เห็นบ่บางทีว่าเพื่อนน่ะเบิ่งเป็นตัวอย่างเลยเด้อปิ้งปลาส้มซื่อๆนี่ จักหน่อยไปไข่ออกพี่น้องนี่ กับข้าวฮ้อนๆจำเปะจำเปะลงฮะถือว่าได้ที่แล้วบัดนี้ เดี๋ยวพี่น้อง เริ่มจะสุกแล้วเด้นี่ เริ่มจะสุกเข้าที่แล้วนะครับ แต่ว่าอาจสิดำจังหน่อยแต่ว่าดำนี่ดำแสบดำนวลได้นี่ นะครับพี่น้อง เราจะได้นะเขาจะได้เคลียร์พวก ที่มันไหม้นะครับออก เขาก็เอาแต่ทางในเขาพุ่นละนะครับ แต่ถ้าเบิ้งพี่น้องถ้าเบิ้งเห็นว่าดำๆจังซี่เนี่ย เจ้าสิอยากเข้าน้ำข่อยพี่น้องเอ้ยทุกท่านล่ะ เอฟ ซี ทุกท่านล่ะพี่น้อง ฮะพี่น้องเอ้ย เออแต่แสบครับ อยากกินกับเหนียวห่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ จวดๆนำกันนะเอากลางไฟไปจักหน่อยก่อนนะครับสิบอกสู่พี่น้องฟังไปจังซี่แหละ อย่าฝ่ารำคาญกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไงมันจะได้จะแนวกินสิว่าโอ้ยคำลังคำมาแรงมากเลยหาแนวกินสู่พี่น้องกินหมดตัว นะครับพี่น้อง ปิ้งปลาส้มห่อตอง สูตรวิไชย พาเพลิน นะครับ นี่ปิ้งให้พี่น้องเบิ่งดูสินี่เดี๋ยวสุกแล้วนี่ผมบอกไว้ก็มันสุกแล้ว เดี๋ยวสิไปพี่น้องเบิ่งจะแกะให้พี่น้องเบิ่งสักรอบหนึ่งนะครับ ถือว่าสุกเลยครับหอมผมดังอยู่หน้าเตาไฟหอมขนาดเลย พี่น้องเนี่ยเบิ่งแต่ภาพสิว่าโอ้แต่แสบดอกดำคือลืออยู่สิว่าแต่เบิ่งพี่น้องครับว่าดำๆแล้วมันสิแสบ เรียบร้อยพี่น้อง สิแกะพี่น้องเบิ่งบาด แวบมันบ่ แก้วแต่มองว่าเห็นบ่ เป็นไอ้สีสันพี่น้องนั่นแหละเนื้อปลาทางในบาดนี่นี่แหละเนื้อปลา ถ้าคำคำมาบายเอาเลยนะพี่น้องเร็ว เอาคำเขามาบายเอาบัดนี้เอ้ยบ่อยากว่าเลย เฮ้ย คำเขามาคำเขามา เอาจัดใส่จานงามๆพี่น้องเบิ่งก่อนไปมันดูดีกันจังหน่อยก่อน อ่าเห็นบ่ ปลาส้มห่อตองสูตรวิไชย พาเพลินเป็นยังไงบ้างพี่น้องเป็นตาแสบบ่บาดนี่ เฮ้ยมากินน้ำกันบาดนี่ไหมพี่น้อง วิไชย พาเพลินกันเนี่ยลงจานลงถ้วยแล้ววิไชยเขาเหนียวห่อนๆมาตุ๋ยเลยบาดเนี่ยนี่ สองตัวใหญ่ๆพี่น้องเดี๋ยวผมแกะเอาตัวนี้ออกก่อนมันแล้วก่อน บางทีกับบางครั้งกับมีไอ้ ไม้จิ้มฟันนะครับผมเอาเอาเหน็บใส่กับอันใบตองนั่นแหละเพราะว่า ให้ปลาตัวปลามันอยู่ทีนะครับบ่อยมันไหลออกนะครับนี่ เป็นไงพี่น้องไปฮะเบิ้งเบิ้งเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งคักๆ เอาข้าวเหนียวมาพร้อมได้จะเบิ้งซื้อเด้อจกข้าวเหนียวมาไว้เพื่อรถ ข้าวเหนียวมาไว้เอาข้าวเหนียวมาไว้นี่โชว์พี่น้องเบิ้งกันหน่อยก่อน นี่ว่าบ่เป็นนั่นนะ เป็นตาแสบนะครับพี่น้องเห็นบ่ สีสันสวยงาม สูตรวิไชย พาเพลินผ้าขาวผ้าแรงกดไลค์กดแชร์พี่น้องเลยเด้อวิไชยเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดถูกใจ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับว่าจังไดจังไดจังไดคลิปหน้าจังวิไชยกับเขาถึงยังไงพี่น้องได้ชิมน้ำกันกัน นั่นมา มือกับบ่ค่อยดีพี่น้องมือสั่นเด็กๆอยู่ นะครับกล้องมือบ่นิ่งอุตส่าห์เบิ่งเอาแต่ว่าของแซ่บ สวัสดีครับผม ปิ้งปลาส้มห่อตองสูตรวิไชย พาเพลินครับผมเจอกันทริปหน้าครับผม สวัสดีครับ